พ่อบอกให้รีบนับใหญ่เลยเดี๋ยวคลิปยาว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปตัดให้
อยู่อำเภอไหนน่ะ อุทัยอำเภอไหน
สบาย บันไหล
โอ้บ้านไร่ก็มาเส้นนี้มาเส้นไหนครับเส้นนี้ปะ
โอ้อยู่บ้านไร่
งง
อ๋อ
กล้วย
หนองมงกล้วย ผมไปหนองลง ไปเล่นหนองลงเรื่อยเที่ยวเขื่อนหนองลงเรื่อย
ไปเที่ยวเขื่อน
อ๋อ
อันนี้ห้า
ครับ
ที่เหลือเป็นเหรียญ
2 4 5 6แล้ว
ที่เหลือเป็นเหรียญนะครับ
ที่เหลือเป็นเหรียญแล้วทุกคน
อีกอย่าง
ช่วยน้องนับนะคะ แบงค์น้องสู้ชีวิตมาก
<laughs>
อันนี้600น้องบอกพี่อย่าเสียงดังผมกำลังนับอยู่
100เหรียญ
5 6อ่ะ อันนี้600ครับ วางไว้เลย
นี่7อ้าว
กองนี้100
ไป